ซื้อเอาเลยถึงต้องเติมเพชรเอาเลย โกโก้กลัวเคยดูโกโก้กลัวไหม สมัยนั้น โกโก้กลัว มีคนอยู่ข้างในกับเบอร์สี่ อ้าวต้องเจอพี่
นะ เป็นคายดูสักตานะครับเป็นคาย
รู้เลย ไม่มีอะไรจะได้จะเสียแล้ว อยู่ในนี้อย่างเมื่อกี้ เป็นตีน ตีใครวะ มันคือตีใครเมื่อกี้ เลยปืนตัวนี้อีกแล้วมึงโคตรโกงเลยปืนตัวนี้ คือชีพก่อนเลย มีคนมา ขอบคุณ ที่การุณ เมตตา อยู่ดีก็เอาของมาให้เออ ตึงจัด ผม ใจ ไม่มีไอ้เกมแล้วกูจะตึงกว่าเดิม คูณสองนะบอกไว้เลย นะมีคนเก็บของ เองแน่ๆเลยยายใหญ่เองเก็บไปเมื่อกี้ใช่ปะ ไม่รู้เองเก็บอยู่ใช่ไหมเมื่อกี้
โอ้นี่อยู่เนี่ย
ใช่ไหม
ข้างหน้าพี่
ไปตรงนั้น
ทำไม
ใหญ่ใหญ่
เองได้เก็บไหม
เนี่ย
อ้าวเหรอ
นี่ขนาด
เอ้ยเห็นมันขึ้นนะ ยาใหญ่เอ้ยคือตีกับเองวับ อยู่ตรงไหน
ไม่รู้ว่า
บ้านฟ้าใหญ่เปล่า
ใช่มันทำกับพี่เลย
บ้านหลังนี้แน่ๆเลย มามาช่วยพี่ก่อน
ข้างล่างข้างบน
ข้างบนมันมันอยู่ตรงหน้าประตู ไม่เข้ามา ยังไม่ตุยนะมันยิงพี่อยู่เอามันเอาเยอะมัน
อะไรพี่
เอาไม่เอามันนะมันอยู่ตรงบันไดเนี่ย แต่พี่เพื่อนเราอยู่กับเอง
เดี๋ยวยังเนี่ย โอ้ย เอ้าไม่ใช่พี่อ่ะ
เพื่อนเราพี่อะตุย
ขอบคุณนะ
พี่ไหน
ก็ตุยกันก่อน
อ๋อพี่ตายแล้วใช่ไหม
เออ
ผมว่าอยู่มันขึ้นชื่อพี่ไง นึกว่าพี่ยังไม่ตาย
มันเก็บของพี่ไปหมดแล้วเปล่า เยดโด ฆ่ากู ขอโทษเถอะ เพื่อนกูเยอะ <laughs> ผมแม่งเก็บแม่งกูไปหมดเลย ของสันขวาน อ่าตรงชุบตรงชุบ ตรงชุบ
ไปตรงนั้น
วิ่งลงๆไปนี่แหละอ่ะ วิ่งแบบไม่มีอะไรกั้นด้วย ระเบิดไหม เอา ม่วงมากูตุยอีกอะแม่ยิงไว้วอม่วงอะ เพื่อนอะ
ไปตรงนั้น
ยิงฟรีเลย ยิง ยิงนะไม่ยิงสอยวออยู่ <laughs> แค่ไหนไม่รอดมึงไปไหนไม่รอดเลย
ไปต่อ
ไปไหนพี่อาคารอยู่ให้เองมาช่วยเองก็รีบเวียงกันที่ฆ่ากะ ก่อนมันจะฆ่าพี่ได้มันหมดแม็กไปแม็กหนึ่งแล้วอ่ะ
ระเบิดมันกว่าจะไปถึงไงรอให้มันอันนั้นไปถึงก่อน ปืนวิ่งช้า
ไม่ไอตอนที่อยู่บ้านนะที่เรียกเองอ่ะพี่ก่อนพี่จะตายพี่ชุบตัวเองอยู่
พี่อยู่บ้านฟ้า
อ๋อ
ผมเลยไม่ได้เข้าไป
คุยกี่รอบแล้วเนี่ยแต่เก็บของผมก็พอ
มีปืนเบิดมันได้กินมันนะเมื่อกี้
อืม
ไงบอย ทีนี้มันตัดสินใจมากินไก่เนี่ย
<laughs> ไม่ได้คิวอะเนี่ย
ไม่ได้คิว ออกไม่ได้นะออกก็ยิงแม่นอยู่นะเนี่ย
ยิงเยอะดีนี่ ของมึงเยอะดีนี่
มีระเบิดตั้งไว้ น่าจะลงมาเอาแน่นอน
เปลี่ยนปืนก่อน
ตกไปอยู่เนี่ย
กระโดดตั้งไว้ด้วย ถ้ายิงเห็น อืมโอ้โหกูก็กลับมา ขาดแต่เกาะเอง เปิดร้านค้าส่วนตัวก่อน ไอ้เชี่ยนี่ ไปซื้อเกาะก่อน
เมื่อไรยิงวะเนี่ยมือสองมือสามมือสี่
มันจะขึ้นอยู่ไหมอะ
ดูครับน่าจะดูของนะดูลมนะ
อืม
แล้วก็
พี่
ทางสะพานเนี่ยลง ต้องสะพานแบบนี้
ดูทรงเราต้องซื้อเกาะก่อน ไม่งั้นตุย ใครวะ อยู่กับพี่ตัวหนึ่ง อืมก่อสร้างอีก
อ๋อเบอร์สอง ว่าอยู่ที่มันอยู่เนี่ย
เราก่อสร้างอีกมามาแลก ขอบคุณที่เอามาแลกครับ
คือหัวปีไม่เอา
ก็พี่เปลี่ยนเอาก่อสร้างอีกนะ ก็ไม่ไม่อยากเอาเอาไปแล้วเมื่อกี้ จะเจอเอ็กเข้าไปมันอดใจไม่ไหว มัวแต่ยืนเอออยู่ไอ้ตัวเมื่อกี้โดนพี่ยิงตุยเลย เพื่อนมันใช้ skill อะไรวะ แต่ว่าวงมันต้องขึ้นมาข้างบนแน่ๆเลย ถ้ามันเลื่อนลงไปแบบนั้นอ่ะ ใช่หรือไม่ ต้องมีใครวิ่งมาเอา airdrop เหลืองแน่ๆเลยเว้ย
ทำอะไรสาว
เฮ้ยคือตีกับใครเนี่ย ตีกับเพื่อนเหรอ
ผมว่า เราไม่เป็น
อ๋อขึ้นอยู่กับเบอร์สี่มันเปิด airdrop ไปแล้วมันขึ้นไปหาเพื่อน เบอร์สี่ระวัง ก็ไม่มีอะไรมาก อยู่ตรงร้านค้าด้วย ไหนสู้กันตรงไหน อยู่ตรง บอกไม่ถูกเลยว่ะอยู่ตรงนั้นอะ
แต่ก็
มันยิงกันอยู่ มีใครดีดมาก
ไปตรงนั้น
ก็
ตัวเดียว ใครยังไม่รู้
นี่เข้าไป
นะ
ใช่ไหมเข้าไปอ่ะ อ๋อขอโทษเราไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้จังใจอาร์ตนะมันตุยเอง ตรงนั้นเหรอ
ใช่อะไร มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว เออ
เดี๋ยวขึ้นตีกับพวกเอง ทำไม
เพื่อนยิงร่วงเลย
มันมาจากไหน
มันเกิดมาใหม่
ไม่ได้รัดด้วยรัดไม่ได้รับไม่ทัน
Double kill.
รับไม่ได้อีกรับไม่ทัน
Triple kill.
พบศัตรูแล้ว
ใครยิงกูเนี่ย ข้างหลังข้างหลัง
วอสีม่วงคนอยู่
เมามาหน่อย
ไอ้วอสีม่วง ข้างคนหนึ่ง
เป็นที่เหลือที่สู้กันมัน ทุบเพื่อนมันมาเมื่อกี้ เอาลง สู้ได้สู้ได้ มา ชาร์จเลย
ขอของหน่อย
ไม่น่าเลย โอ้โห เอา อะไรวะเพื่อนเพื่อน เพื่อนล้ม ตั้งลงเถอะมีมีคนอยู่
ขอบคุณนะ
แต่ร้านค้ามันยังอยู่ไงตอนเนี้ย แล้วมันยิงมาแล้วมันเอาปืนพี่มาเล่นไง พี่ไปคนเดียวเมื่อกี้พี่สู้มันไม่ได้ ไปห้าคิวจะได้ อืมพี่สู้อยู่ไอ้วอลเหลืองอ่ะนี่เห็นไหมฝั่งนู้นอ่ะ อืม นั่นละ แต่มันลงแล้ว เนี่ยเดี๋ยวมันก็ชุบมาอีก คนตีนเงินเยอะดิ นะวิ่งอยู่วัดสองตัว
โอ้ยเอาเพื่อนตายนี่หว่า
ตรงร้านค้าต้องมีตัวแน่เลย นะแต่เราเองได้เปรียบลำเลงได้เปรียบอยู่ นะก็ดีดมาแล้วมันดีดมาแล้ว ดีดไปไหนไม่รู้ ดีดขึ้นสะพาน มาแล้วไม่เห็นมันเมื่อกี้มันมาแล้ววับไม่ใช่ ตรงเมื่อกี้มันวิ่งมาแล้วเออ
ซองถือซองถือซองซอง
มันขึ้นมาแล้วข้างบน
บนบนบนหัวบนหัวบนหัวเขาพี่
ไม่บนสภามันมีไงไม่กล้าเข้า
ใช่
ออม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 
วิ่งแล้ววิ่งมาแล้ว
นั่นแหละ นั่นไงนั่น
โอ้ย
ไม่ทันไม่ทัน
จะเล่นแล้วแต่บนสะพานมันมัน
กว่าไม่ทัน
เออมันมาแล้วเนี่ย
ดักกู แม่บนสะพานตัวสุดท้ายเลยดูบนสะพานแม่นั่นนะ
อ่า
มันหมอบอยู่ตรงถนนน่ะ
มันดีดไปเมื่อกี้
เออ
อืม อืมดูสลามเมตสมถุยจัดไปคนเดียวไอ้บูคนเดียว <laughs>
สาร